โอ้ทานสวรรค์ กวานพะเยาทานรักเราครวญครำลมโชยพริ้วช่ำในวังน้ำวนพรางพรหมมนรักมา ดูราวสายชนละทาน สวยตระการอยู่ในนิทรา แววเพลงรักของปักษาร้องอำลาคืนรัง
สวัสดีครับพี่น้องชาวพะเยาที่เคารพครับผมไมตรี อินทุสุต ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับสัปดาห์นี้จบสัปดาห์ที่42ที่ผมมาอยู่เมืองพะเยาครับก็10เดือนพอดี ฝนฟ้าสัปดาห์นี้ตกน้อยกว่า2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ วันพฤหัสบ่ายก็ตกหนักเหมือนกันครับ ผมผ่านมาทางดอกคำใต้เมืองครับแต่ก็บ่ายแก่ก็หยุดอันนี้ก็หยุดไป4วันนะฝนไม่ตกในเขตพื้นที่บ้านเราก็ตกมาก็จะดูปริมาณน้ำฝนว่าจะเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงไหนแต่โดยสรุปครับ ท่านผู้ฟังครับผมให้กรมอุตุนิยมวิทยาทำตัวเลขมาให้1 มกราคม 54 ถึง 18 กันยา 54 ถึงวันที่ 18 นะฮะ ปริมาณน้ำฝนของเรา 1,215 มิลลิเมตรจำนวนฝนตก106 วันสำหรับปีนี้ปี 55 ถึง 18 กันยา ปริมาณน้ำฝน 865 มิลลิเมตรจำนวนวันที่ฝนตก 91 วันครับ ก็เปรียบเทียบว่าปีที่แล้วฝนน้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะฝนมากกว่าปีนี้ 28.80% หรือ 350 มิลลิเมตรครับเมื่อปลายสิงหาคม น้อยกว่าถึง 45% แต่ต้นกันยายนครับเรียนท่านผู้ฟังฝนปีนี้ตกมากกว่าปีที่แล้วครับทุกเดือนที่ผ่านมานี้กันยายนปีที่แล้วนะครับเดือนสิงหาคม 125 มิลลิเมตรปีนี้ 189 สำหรับกันยายนมาถึงวันที่ 18 นี่ไป 251 แล้วครับปีนี้นะครับปีที่แล้วเพียง 161 เพราะฉะนั้นกันยายนปี 2515 เป็นเดือนแรกที่ปริมาณน้ำฝนตกมากกว่ากันยายนปี 2554 และเป็นเดือนเดียวนะครับ 18 วัน 251 ปีที่แล้ว 30 วัน 161 ครับเป็นเดือนแรกนะครับเพราะฝนร่องมรสุมมาในช่วงต้นกันยานะครับตกหนักหลายพื้นที่โดยเฉพาะวันที่ 2 กันยาครับน้ำท่วมขังของเราก็ที่จุนที่ปงนะครับขังแต่ก็ขังและระบายได้ 2 3 นะครับตกมากหน่อยแล้วก็มา 4 ครับแล้วก็มาอีกทีวันที่ 13 นะครับอันนี้ตัวเลข อันนี้ผมใช้ตัวเลขของกรมอุตุนิยมวิทยาเขาใช้สถานีวัดน้ำฝนที่อำเภอเมืองแต่แต่ละอำเภอนั้นจะมีตัวเลขแตกต่างกันนะครับแตกต่างกันก็กราบเรียนว่าโดยภาพรวมถ้าใครถาม ปีนี้ฝนตกน้อยกว่าปีที่แล้ว 29% นะครับ 29% ในวันที่ณ10 เดือนณ9 เดือนครึ่ง 9 เดือนครึ่งของปีปฏิทินครับ ปีที่แล้วสิ้น 31 กันยายนยัง 45% แสดงว่าสปีดของเราเนี่ยต้นกันยาเนี่ยตก ค่อนข้างมากครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนเราแพร่สุโขทัยลำปางอุตรดิตถ์นะครับน้ำท่วมดังที่เป็นข่าวแต่เรียนท่านผู้ฟังว่าเป็นจุดไม่ใช่เป็นระบบ ครับอย่างปี 54 นั่นเกิดพายุเข้ามา 5 ลูกนะครับปีนี้ยังไม่มีลูกใหญ่ๆมาก็มี <coughs> มาแต่ก็ไม่กระทบกับพวกเรามากนักยังมีอุทกภัยเกิดขึ้นเราให้เงินไปช่วยเยียวยาอยู่นะครับ อันนี้ก็เรียนพี่น้องเป็นเดือนแรกครับกันยายนที่ปริมาณน้ำฝนมากกว่าปีที่แล้วทั้งๆที่ยังไม่สิ้นเดือนครับและระหว่างนี้ครับ 19 ถึง 25 จะมีฝนบางพื้นที่นะครับประมาณ 20-30% ของพื้นที่ครับก็เป็นว่าทั้งเดือนนะฮะเราต้องตื่นตัวเราต้องเตรียมรองรับกับ ปัญหาดินถล่มโคลนถล่มของเรามีที่เชียงม่วนนะฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ได้รับรายงานว่าถล่มไปแต่ไม่กระทบกับพี่น้องชาวบ้านนะครับ เป็นที่หน้าผาในอำเภอเชียงม่วนแล้วก็ปลายสัปดาห์น้ำที่ลองช้างอำเภอดอกคำใต้ก็ท่วมขึ้นมานะครับ วันรุ่งขึ้นผมไปดูแล้วก็ลดลงแล้วครับแต่ว่าระบบระบายของเรานี้ใช้ได้ ก็กลับเรียนพี่น้องอำเภอต่างๆนะครับว่า ระบบการระบายน้ำของเราเนี่ย ถ้าเกิดพี่น้องมีการขุดลอกคูคลองมีการกำจัดวัชพืชเอาสิ่งกีดขวางทางน้ำออกเนี่ยน้ำจะระบายได้ดีขึ้น ผมก็พูดกับพี่น้องที่เชียงคำไปเมื่อเช้าวันพฤหัสเมื่อไปออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับ ก็เรียนท่านไปท่านก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับผมก็เลยบอกว่าการระบายน้ำในพื้นที่เราไม่ต้องคิดเรื่องอื่นนะมันคิดเหมือนการสร้างฝายการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หรอกเอาสิ่งที่เป็นเฉพาะหน้านะครับผมก็เชิญชวนให้พี่น้องได้มีการขุดลอกคลองมีการประชาอาสาในการเก็บขยะเก็บวัชพืช แล้วก็ ตกแต่งนะครับริมสระริมเส้นทางน้ำเดินดูสิ่งที่กีดขวางทางน้ำเป็นไม้แล้วก็ท่อถุงพลาสติกต่างๆนะครับเอาใกล้ตัวนะครับ สำหรับสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำของชลประทาน 54 แห่งนั้นก็เรียนท่านนะครับ อยู่ในระดับปกตินะครับอ่างเก็บน้ำแม่ปืม 71% อ่างเก็บน้ำแม่ตำที่ตำบลแม่กาเกือบเต็ม 99% นะครับ 99% ก็ประมาณ 36 ล้านลูกบาศก์เมตรที่กว้านพะเยานะครับ ขึ้นมาถึง 53 ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อต้นเดือนพอฝนลงมาต่อเนื่องทุกวันก็ระบายออกไปบ้างตอนนี้ 51% นะครับเมื่อวันตัวเลขเมื่อที่ 20 เนี่ย 51% ก็พยายามรักษาระดับน้ำให้เป็นปกตินะครับผักตบชวาเมื่อฝนตกหนักก็จะ ลอยมาฝั่ง ธุรกิจเศรษฐกิจมากขึ้นนะครับ แต่ลำน้ำอื่นๆก็ยังเก็บกับน้ำได้ปกตินะครับก็ 85% ขึ้นเกือบทั้งหมดยกเว้นแม่ใจประมาณ 69% เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขของชลประทานเช้าขึ้นมาผมก็จะขอดูตัวเลขปริมาณน้ำฝนตัวเลขน้ำในกว้านพะเยา ตัวเลขอ่างเก็บน้ำต่างๆแล้วก็ปริมาณฝนรายวันนะครับอันนี้เราก็ดูเป็นประจำครับเพราะทาง ศูนย์กลางให้เราตั้งศูนย์อุทกภัยศูนย์ฉุกเฉินที่อำเภอและจังหวัดให้ตื่นตัวเต็มที่ เราที่ใดมีน้ำท่วมผมก็ให้รายงานเข้าไปนะครับแต่เราก็กลับเรียนว่าเป็นการท่วมขังในพื้นที่แล้วก็เป็นการท่วมที่ใช้เวลาไม่นานนัก ดีนะครับตกวันหนึ่งเว้น 4-5 วันเนี่ยเราจะด้วยช่วยระบายน้ำได้ถ้าเกิดตกหนักมากเดี๋ยวเกษตรกรพี่น้อง ชาวนาเราก็จะค่อนข้างจะลำบากนะครับ อันนี้ก็เรียนท่านไว้เป็นเบื้องแรกนะครับว่า เรื่องฝนฟ้าเรายังให้ความสนใจระวังอยู่นะครับ พี่น้องครับเรื่องฝนมาก็ถึงเรื่อง เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลที่ดอกคำใต้ตอนนี้ก็ยังชะลอไปนะครับ ทางเกษตรก็รายงานผมว่าเรื่อง ข้าวเนี่ยนะฮะเราก็ส่งศูนย์วิจัยข้าวเชียงรายและมาช่วยดูตรวจสอบโรคพืช ที่เชียงคำด้วยนะครับ ก็พบยังมีโรคขอบใบแห้งนะครับ ที่ ทุ่งผาสุกนะครับโรคขอบใบแห้งที่ทุ่งผาสุก ที่หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ร่มเย็นก็จะเป็นการระบาดของแมลงบัวนะครับแมลงบัวแล้วก็โรคขอบใบแห้งโรคถอดฝักดาบหรือหลาวเนี่ยเราก็ลงไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็มีแนวทางแก้ไขทางเกษตรตำบลเกษตรอำเภอก็แนะนำให้แต่ละพื้นที่ได้รับทราบนะครับผมก็ให้องค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นในความร่วมมือกับพวกเราอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้ก็ทางเกษตรก็รายงานมาเป็นระยะนะครับ มีหลายเรื่องแล้วก็ มีเรื่องราวที่ เราจะต้องแก้ไขต่อไปครับเรื่องโรคระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลผมกำลังขออนุมัติงบประมาณเพื่อจะมาซื้อบิวเรียนะครับเป็นเชื้อราที่จะไปสู้กับ โรคเชื้อระบาดของ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนี้ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ผมอยากทำอย่างถ้วนทีถี่ถ้วนนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะเชิญประชุมกรรมการอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอคำยืนยันในพื้นที่ระบาดนะครับ พื้นที่ไข่แดงก็ประมาณ 35,000 ไร่ไข่เหลืองก็คือรองลงไปประมาณ 34,000 ไร่นะครับก็ประมาณ 70,000 ไร่ ก็ครึ่งอำเภอของดอกคำใต้นะครับแต่ <coughs> เหตุการณ์นี้เมื่อปลายสิงหาคม ผมจะให้รีเอ็กซเรย์พื้นที่อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งเพื่อการช่วยเหลือจะได้เป็นการประหยัดคุ้มค่าครับแล้วก็ เกิดประโยชน์กับพี่น้องจริงๆพี่น้องครับเมื่อวันพฤหัสผมไป อำเภอเชียงคำ ก็ไป โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนนะครับ ที่อำเภอเชียงคำ ที่ตำบลแม่ลาวนะครับแม่ลาวนี่ก็เป็นตำบลใหญ่ก็ติดกับ พื้นที่ของลาวด้วยพื้นที่ของ จังหวัดน่านด้วยนะครับอำเภอปงด้วย ก็ไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ลาวครับ เดิมจะจัดที่โรงเรียนปรากฏว่าฝนทำให้สถานที่ไม่เอื้ออำนวย ก็มี25หน่วยนะครับที่ไปช่วยออกหน่วยก็ขอขอบคุณทุกหน่วยก็เจอกันทุกเดือนครับ ผมจะเลื่อนก็เกรงใจเพราะว่านั้นมีแขกผู้ใหญ่มาก็ขอบคุณท่านในอำเภอปลัดอำเภอนะครับพี่ๆกาชาดก็ไปกันมากนะครับไปมอบจักรยานนะให้กับพี่น้องเป็นประจำเสมอมามอบถุงยางชีพครับหน่วยต่างๆออกบริการรวมทั้งมอบโฉนดที่ดินนะครับให้บริการเรื่องการเกษตรการประมงการพัฒนาที่ดิน ครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์1ตำบล1โอท็อปนะครับเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องก็ไปกันคึกคักนะครับไปบริการตัดผมนะครับวัดความดันนะครับบริการทางสุขอนามัย นะครับของสาธารณสุขเข้าไปนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของวันที่20นะครับ เป็นหน่วยที่เราออกไปชายแดนไกลนะครับจากจังหวัดก็ชั่วโมง20นาทีพวกเราก็ปากหน้าไปกันครับวันนั้นท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขมาครับผมเลยต้องปลีกตัวมารับท่านที่มหาวิทยาลัยพะเยา วันพฤหัสที่20นะครับมหาวิทยาลัยพะเยาทางเขาเรียกว่าประธานชมรม สาธารณสุขภาคเหนือก็คือเป็นที่รวมของสาธารณสุขอำเภอกับหัวหน้าสถานีใหม่หรือผอ.โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเขามีประชุมวิชาการกันทุกปีนี่ภาคเหนือเขามาเลือกที่พะเยาครับเลือกที่มหาวิทยาลัยพะเยา 17 จังหวัดมาหมดเลยนะครับก็มีสัมมนานวัตกรรมก้าวไกลงานวิจัยก้าวหน้าปวงประชาสุขภาพดี เขาก็สัมมนากันตั้งแต่วันพุธพฤหัสนะครับ แล้วก็จะเสร็จสิ้นในวันศุกร์ครับเขาก็มาพักข้างแรมก็มีเป็นพันคนนะฮะมาจาก17 จังหวัดภาคเหนือของเราเมื่อบ่ายวันพฤหัสก็ท่านรัฐมนตรีวิทยาบุรณศิริก็มาเป็นประธานผมก็ไปกล่าวต้อนรับนะครับก็มีรางวัลเชิดชูเกียรติให้กับ หน่วยงานและผลงานดีเด่น โดยประธานชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทยภาคเหนือเขาจัดนะฮะอันนี้ก็มีการวิจัยเรื่องส่งสาขาส่งเสริมสุขภาพพยาบาลเบื้องต้น เรื่องควบคุมป้องกันโรคเรื่องสนับสนุนบริการด้านสาธารณสุขเรื่องเกี่ยวแก้ปัญหาอุบัติเหตุจราจรเรื่องอาหารปลอดภัยนะ พวกสาธารณสุขเขาก็ทำงานกันเข้มแข็งเครือข่ายเขากว้างขวางคนก็เยอะ นะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรครับมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จาก Routine to Research R2R นะฮะ Routine to Research อันนี้ก็ขอขอบคุณทางชมรมสาธารณสุขภาคเหนือนะครับที่เลือกพะเยาเป็นสถานที่ในการ พบปะครับมหาวิทยาลัยพะเยาผมเรียนย้ำอีกครั้งนะครับท่านส่วนราชการต่างๆท่านพี่น้องประชาชนชาวพะเยาใครยังไม่ไปมหาวิทยาลัยพะเยาที่ตำบลแม่กาต้องไปนะครับเฉพาะหอพักเนี่ยเขามีถึง28ยูนิตนะครับใช้อยู่24กำลังสร้างอีก4เป็นประชากรในมหาวิทยาลัยทั้ง 17,000 คนปีหน้าจะเป็น 20,000 คนเท่ากับตำบลแม่กาที่อยู่รอบนอกทั้งหมดเพราะฉะนั้นเมืองใหม่เนี่ยจะกระทบกับมหาวิทยาลัยเนี่ยเยอะเลยนะฮะก็เลยเรียนท่านว่าท่านต้องให้ความสำคัญพี่น้องประชาชนชาวพะเยาด้วยความสำคัญอีกหน่อยจะมีศูนย์การแพทย์มี อาสมศิลปินนะฮะแล้วก็จะมีผู้คนหลั่งไหลกันมาเป็นศูนย์การรักษาการดูแลเป็นหับหรือเป็นแหล่งของการ <coughs> ดูแลสุขภาพชาวบ้านของภาคเหนือโซนแพร่น่านพะเยาเชียงรายเนี่ยนะครับ ข้ามเขาไปนุกก็ไปเชียงใหม่กันครับอันนี้ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขก็รีบมานะครับท่านไปกิจกรรมต่อที่ดอกคำใต้แล้วไปวางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลที่อำเภอภูกำยาวด้วยนะครับท่านใช้เวลาบ่ายเท่านั้นเองครับภาระงานของผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็มากล้นนะครับท่านกรุณาเบียดเวลามาให้กับเราได้นี่ก็เป็นพระคุณยิ่งเลยครับเมื่อวันพุธที่19นะครับผมเรียนพี่น้องว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยาเขาจัดโครงการจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของระบบไฟฟ้าและสายสื่อสารโทรคมนาคมจัดพร้อมกันภาคราชการด้วยนะครับอบจ.เทศบาลบ้านต๋อมแขวงการทางเอาไม้เครื่องมือมารวมกันนะครับไปตัดกิ่งไม้ไปตัดสายไฟนะผมก็ให้ผมขึ้นกระเช้าตัดสายไฟด้วยบริเวณหน้าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดใกล้ๆศาลากลางเนี่ยแหละครับ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมบ้านสวยเมืองงามนำพะเยาครับ อันนี้เราก็อยากรณรงค์ให้ทุกหน่วยร่วมกันนะครับก็ไปตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็ ตัดสายไฟที่ไม่ใช้งานนะฮะแล้วก็จัดระบบมัด รวมกลุ่มกันนะครับผมก็ไปร่วมปล่อยธงโบกขบวนรถของเขาด้วยก็โอกาสที่มหาไทยเราครบ120 ปีครับ นะฮะการไฟฟ้าภูมิภาคก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะฮะมีภาคเอกชนบริษัทเอกชน มีผมเรียนให้หน่วยต่างๆก็มีอบจ.นะฮะแขวงการทางเทศบาลเมืองพะเยาบ้านต๋อม TOT กสท.โทรคม Advanced Info Service True Convergence จำกัด DTAC TTNT แล้วก็ BB Broadband จำกัดเนี่ยนะครับก็ร่วมกันอันนี้ต้องขอขอบคุณทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เป็นธุระนะครับรวบรวม สมัครพรรคพวกนะครับถึง11 หน่วยบวกท่านไฟฟ้าเองนะครับในการมารณรงค์ทำความสะอาดบ้านเมืองแล้วก็จัดระบบ สายวันพุธนะครับผมไปที่โรงเรียนพะเยาประสาทวิทย์ก็เพิ่งไปครั้งแรกนะครับ ที่ตำบล ตำบลท่าจำปีครับก็มีนักเรียน364คนไปเรื่อง To be number one โอ้เด็กเข้มแข็งมากนะครับ อยู่บ้านห้วยเคียนหมู่10เด็กเข้มแข็งมากหน้าตาน่ารักเชียวนะครับมีอาจารย์1ต่อ15-16คนเองครับอาจารย์ก็27คน เป็นนักเรียนมัธยมประจำตำบลนะ3ตำบลก็มารวมที่นี่ ผมไป To be number one นี่อาทิตย์แล้วไปเรือนจำอาทิตย์นี้ไปพะเยาประสาทวิทย์ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จัดให้ผมได้เดินสายไปพบกับ นักเรียนและเยาวชนนะฮะก็จะต้องทำต่อเนื่องเพราะเราจะเข้าสู่การเป็นจังหวัด To be number one เราก็ต้องไปร่วมกิจกรรมเด็กสนใจครับ เอาดนตรีเอาการแสดงไปเล่นเด็กของโรงเรียนมาเล่นเองนะครับที่สำคัญได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับนักเรียนและอาจารย์เนี่ยก็ดูอบอุ่นนะอบอุ่น ซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ กิจกรรม To be number one นะครับ กิจกรรมอีกอันหนึ่งของ โรงวิไลที่สำคัญคือวิไลเกษตรกรรมนะฮะและเทคโนโลยีพะเยาเนี่ยเขารายงานจังหวัดมาถึงโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการเกษตรและวัฒนธรรม ระหว่างโรงเรียนเกษตรกรรมอิวาตะประเทศญี่ปุ่นกับวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีพะเยาในช่วง 19-25 สิงหาคม มีการแลกเปลี่ยนค่ายศึกษาซึ่งกันและกัน นะครับกับมหาวิทยาลัยโอซาก้าไกโดญี่ปุ่นด้วย 2-10 กันยาคือตกลงมหาวิทยาลัย วิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรพะเยาเราเนี่ยอินเตอร์มี กิจกรรมร่วมกับทางญี่ปุ่นต่อเนื่องมานะครับผมก็ให้กำลังใจเขานี่จะให้งบประมาณไปทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอีกนะครับเขาก็ต่างทำรถอะไรรถเคลื่อนที่ในมหาวิทยาลัยเขาต่อเองนะ ทำมีแปลงสวนเกษตรอะไรดีมากเลยครับ พี่น้องครับใครไม่เคยไป วิทยาลัยเกษตรกรรมและเทคโนโลยีพะเยาผมขอเชิญชวนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีโฮมสเตย์ด้วยนะครับ มีตั้ง16 ยูนิตยูนิตละ3คนสะอาดสะอ้านดูดีครับนะครับอันนี้ก็อยู่ชายขอบเมืองพะเยาแล้วนะครับ จากปากทางสี่แยกเกษตรสุขไป10กิโลแล้วก็ขึ้นปั๊บก็ขึ้นเขาวงกตแล้วล่ะครับครับเล็ก10กิโลก็ สุดชายแดนเข้าเขตวังเหนือแล้ว นะครับอันนี้ที่มาเรียนย้ำเนี่ยเห็นว่าโรงเรียนของเรานะครับมีอะไรเด่นๆเยอะอาทิตย์ที่แล้วผมไปบุญสิทธิวิทยาเรียนประถมเด็กมาทักนะครับ ไปเจอที่อื่นเด็กมาทักวันนั้นผู้ว่าไปเยี่ยมโรงเรียนหนูที่นั่นก็ยอดเยี่ยมนะครับ บริหารจัดการอย่างพี่อย่างน้องภูมิทัศนียภาพสวยงามมาก เก่งภาษาเขาว่าอย่างนั้นนะฮะนี่ผมประชาสัมพันธ์ให้ท่านเองเลย ก็นักเรียนตั้ง 2,625 คน แต่บริหารจัดการได้นะครับนักเรียนประถมอนุบาลกับประถม อันนี้ก็เด็กน่ารักที่ผมเน้นโรงเรียนเนี่ยก็คือว่าโรงเรียนของเราจะเป็นฐานในการสร้างคน กับไป To be number one ก็คือลดความเสี่ยงเรื่องอบายมุขเรื่องยาเสพติดเด็กๆเล็กๆนี่พูดเรื่องยาเสพติดมากคงไม่สนใจ ครับอาจารย์บอกเด็กกลุ่มเสี่ยงเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาเสพติดนะ เด็กเสพบุหรี่สูบบุหรี่ครับไม่ใช่ยาเสพติดทั้งหมดครับ วันพุธบ่ายผมไปประชุมกตตรกตตรคือกรรมการพรรคประชาชนที่ทางโรงพักเมืองโรงพักอำเภอต่างๆตั้งขึ้นนะครับ13คนบ้าง8คนบ้างตามสัดส่วน หลักคิดกตตรอยู่ที่เอาภาคประชาชนเป็นหูเป็นตาเป็น กระบอกเสียงเป็นมือเป็นไม้เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นจิตเป็นใจแทนนะครับก็มีภาคประชาชนหลายฝ่ายศึกษาศาสนาวัฒนธรรมพาณิชย์ เกษตรท่องเที่ยวนะครับในแต่ละอำเภอก็จะมีบุคคลเหล่านี้ วันพุธบ่ายเนี่ยทางตำรวจก็จัด ปฐมนิเทศกตตรค้ำกัน ตรวจสอบติดตามการทำงานของตำรวจนะครับที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ผมก็ได้ไปคุยกับท่านแล้วก็ฝากหลักคิดนะครับ ว่าราชการเนี่ยลำพังคนเดียวไม่ไหว ต้องมีหูมีตามีกลไกที่เป็นภาคราชการและภาคราชการเหล่านั้นเป็นผู้ที่เสียสละนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดไปกันหลายคนนะฮะเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวแทนชาวบ้านนะมาดูงานเรื่องตำรวจ ท่านก็ฝากไว้หลายอย่างเรื่องหนี้นอกระบบเรื่องไฟบนท้องถนนเรื่องรถเปิดไซเรนไม่จำเป็นนะครับเรื่อง มีการดื่มเหล้าความสะอาดริมกว้านอะไรต่างๆซึ่งก็อยู่ในสายตาเราหมดนะฮะก็ได้มอบหมายแต่ละท่านไปนะครับผมก็จะติดตามอีกทีหนึ่ง ครับ ก็เป็นการทำงานร่วมกันศาสตร์แห่งการจัดการสมัยใหม่กับเรียนท่านผู้ฟังนะครับ ราชการเนี่ยเขาบอกให้จัดแถว แล้วก็จะไปเข้าแถวอยู่หลังแถว เมื่อทุกฝ่ายพร้อมภาคประชาชนภาคเอกชนภาคท้องถิ่นเข้มแข็งราชการก็จะเลิกแถวนะครับเลิกแถวให้พี่น้องดูแลกันเอง ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเน้นย้ำกับพี่น้องตำรวจอยู่เสมอนะครับผมก็ทำหนังสือ7มหัศจรรย์แห่งชีวิตการงานที่ดีกับผู้ว่าไมตรีที่สุดมานะครับมอบให้กับพี่น้องใครอยากได้มาพบที่ห้องทำงานผมละกันผมจะมอบให้นะครับเล่มเล็กๆ7มหัศจรรย์4ทั้งหมด7 7 49รายการนะครับ49รายการก็มอบให้ทางตำรวจมอบให้หลายฝ่ายไปแล้วเป็นการเตรียมบุคคล เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเราทั้งหลาย ในการจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยครับ พี่น้องครับท่านกำลังฟังผมไมตรีสุดผู้ราชการจังหวัดพะเยาพบกับพี่น้องทางสวทพะเยาแห่งนี้นะครับทุกบ่ายวันเสาร์ยังมีเวลาอีก7นาทีนะครับผมกราบเรียนว่าหนังสือร้องเรียนที่พี่น้องเขียนมาโทรศัพท์มาแล้วก็ ปรากฏในเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมส่งตำรวจหมดนะทุกเรื่องที่เกี่ยวกับตำรวจส่งอุตสาหกรรมเรื่องเกี่ยวกับน้ำเสียน้ำเน่านะครับ เช่นมีการรถกระบะไปดัดแปลงรถเก๋งมาจอดริมกว้านและเปิดเพลงเสียงดังตำรวจก็ไปกวดขันแล้วนะครับท่านก็แจ้งตอบมาอันนี้ผมคิดว่า ก็จะมาเรียนให้พี่น้องฟังนะครับว่ามีที่ไหนยังไงบ้าง เรื่องต่างๆที่ส่งมาเราก็ ส่งหน่วยเกี่ยวข้องนะครับ ส่งหน่วยเกี่ยวข้องแล้วก็ไป ติดตามนะครับแล้วก็มีเรื่องเบาะแสต่างๆนะครับส่งไปหมดเรื่องเกี่ยวกับการสงเคราะห์คนพิการเรื่องเกี่ยวกับความเดือดร้อน เรื่องน้ำเสียน้ำเน่าเรื่องหนี้ต่างๆท่านไม่ให้ชื่อจริงไม่เป็นไรครับ ผมก็ขออนุญาตมาขอบคุณทางนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องร้องเรียนซึ่งส่งมาเยอะนะฮะ ก็ส่งให้หน่วยต่างๆไปตามลำดับครับเมื่อวัน จันทร์บ่ายวันที่17ผมไปพบกับพี่น้องที่สันป่าม่วงหมู่7บ้านแม่ตอมในที่นั่นเป็น ต้นแบบโครงการปิดทองหลังพระ เป็นโครงการที่จะน้อมนำปรัชญาพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัตินะครับให้เราไปเรียนรู้ที่จังหวัดน่านท่านในอำเภอเมืองซึ่งท่านจะเกษียณแล้วเนี่ยท่านก็ยกทีมไปนะครับมีแผนขั้นตอนการดำเนินงาน7ขั้นตอน หลังวันที่18ไปแล้วเนี่ยเขาจะติดตามประเมินผล ครับผมก็ไปร่วมอย่างนี้ครับ พี่น้องก็ทำแผนโครงการของสันป่าม่วงเนี่ยแผนพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่หรือปิดทองหลังพระเนี่ยเขาเรียกว่าแผนพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริบ้านแม่ต๋อมในนะครับเขาแบ่งเป็น6มิติ1มิติน้ำมิติเกษตร มิติดินมิติป่าไม้มิติสิ่งแวดล้อมและสุดท้ายมิติพลังงานใช้เงิน 4,500,000 บาท ผมก็ส่งให้ส่วนราชการไปคิดกันแล้ววันที่17บ่ายก็เชิญมาตะลุมบอลกันเลย ก็มีผู้แทนสำนักงานมาด้วยเขาชอบใจมากนะฮะ ผมก็แยกแยะเลยว่าอันนี้จะใช้งบปี55อันนั้นใช้งบปี56อันนั้นไม่ใช้งบประมาณพลังงานรับไปยังไงชลประทานรับไปยังไงเกษตรรับไปยังไงสหกรณ์ไปยังไงประมงพัฒนาที่ดินนะครับสำนักงานจังหวัดรับไปก็จะของบส่วนมากเกี่ยวกับงบการปรับปรุงฝายเรื่องเกี่ยวกับฝายชะลอน้ำไปทางพชรคือโครงการพระดำรินะฮะโครงการปิดทองหลังพระเนี่ยแต่งบอื่นๆเราจะใช้งบยุทธศาสตร์จังหวัดงบใน ปกติของกรมต่างๆที่ลงมาพื้นที่ในปีหน้าเป็นการบูรณาการกันนะครับ เป็นตัวอย่างที่เราจะทำงานเรื่องคนเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องชนบทเรื่องเกี่ยวกับประมงรวบรวมกันทั้งหมดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าโครงการปิดทองหลังพระซึ่ง ปีหน้าเราจะมีที่เชียงม่วนอีกแห่งหนึ่ง ครับอันนี้ก็เลยเรียนท่านผู้ฟังให้ทราบว่าแม่ต๋อมในนี่ก็เลยติดกับ บ้านตั้มนะครับลึกเข้าไปตอนแรกนึกว่าติดกับโชคชัยควานไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ให้เจ้าหน้าที่พาสำนักงบประมาณไปดู บ้านพี่กำนันซึ่งเป็นศูนย์ ทำกระเป๋าจากผักตบชวาเขาก็ชื่นชมมากนะครับ พวกที่ไม่อยู่ในภูมิภาคเนี่ยพอได้สัมผัสกับภูมิภาคแล้วจะติดใจว่าเสน่ห์ของชาวพะเยาเสน่ห์ของคนในพื้นที่นั้นมีหลายอย่างนะครับ มาวันอาทิตย์นะผมไปเปิดพิพิธภัณฑ์ในความทรงจำที่วัดเชียงทองตำบลท่าวังทองที่ผมเคยเรียนกราบเรียน โอ้ก็พี่น้องหน้าตาแจ่มใสคุณป้าคุณยายคุณลุงคุณน้านะมีกิจกรรมนวดแผนโบราณมีกิจกรรม อะไรเหยียบอะไรฮะเหยียบหลังจากไฟนะมีระบบย้อนยุคมีแสดงพิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆครบถ้วนเลยนะฮะผมก็ร่วมเปิดแล้วก็ร่วมมอบของให้ท่านด้วยก็ดีใจมากนะครับพิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำตำบลท่าวังทองไม่ไกลครับห่างตัวเมือง5 กิโลเมตรเองผมให้พี่นายกเทศบาลท่าวังทองทำป้ายนะครับทำป้าย พิพิธภัณฑ์ในความทรงจำพระเดชคุณเจ้าท่าน รวบรวมสิ่งของเก่าๆในพิพิธภัณฑ์ไม้สวยๆนะครับแท่นคำกล่าวของผมเป็นไมโครโฟนทรงเดิมครับพี่น้องครับแล้วก็แท่นยืนนี่ก็จะเป็นรถโยกนะฮะท่านทำได้ดีมากเลยใครมีของเก่าไปมอบให้พิพิธภัณฑ์นะครับจะเป็นความทรงจำที่น่าภาคภูมิใจครับพี่น้องครับก่อนจะหมดเวลาผมฝากเรื่องไข้เลือดออกนะครับเรื่องไข้เลือดออกเรื่องเผาป่าจุดไฟป่านี่ต้องพูดกันทุกสัปดาห์ร่วมกันปราบยุงลายเพื่อป้องกันนะครับปิดฝาภาชนะที่เก็บกักน้ำทุกชนิดนะครับเปลี่ยนน้ำทุก7วัน ปล่อยปอที่3นะ1ปิด2เปลี่ยน3ปล่อยปลากินลูกน้ำในภาชนะที่ใช้กักเก็บน้ำครับ4ปอก็คือปอปรับปรุงสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นที่เพาะพันธุ์ยุง ปอที่5ปฏิบัติจนเป็นนิสัยครับ นะฮะต้องดูแลตรงนี้นะครับเราจะลดความเสี่ยงที่พี่น้องต้องวิ่งไปสุขศาลาสถานีอนามัยลดตรงนั้นนะครับ สุดท้ายท้ายสุด สัปดาห์นี้มีเวลาแค่2สัปดาห์จะสิ้นปีงบประมาณนะครับผมก็เร่งรัดงานของทุกฝ่าย พยายามประเมินปีนี้งบประมาณจะเบิกได้ไม่มากนะครับเพราะว่าเราทำงานแค่7เดือนนะครับปีหน้าจะมาเร็วๆละผมก็เร่งรัดติดตามงานต่างๆนะครับย้ำอีกทีครับถนนไปแม่ใจจากแม่ใจมาเมืองกำลังซ่อม งบประมาณที่ผมไปขอท่านนายกมา100ล้านนะฮะ17กิโลเมตร <coughs> ก็คงจะดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์บนเส้นทางต่างๆเพื่อสอดรับกับบ้านสวยเมืองงามนามพะเยาครับพี่น้องจะดูแลควานดูแลต่างก็ช่วยกันนะครับกำลังสร้างสตรีทเฟอร์นิเจอร์เป็นแผนที่และเป็นที่ที่เก็บขยะ เป็นม้านั่งนะครับเราก็จะทำเนี่ยคงจะเสร็จภายในเดือนกว่าเนี่ยนะครับแล้วก็ป้ายบอกวัดบอกวาระต่างๆเป็นเส้นทางวัฒนธรรมป้ายขาวตัวอักษรสีน้ำตาลจะขึ้นภายในเดือนนี้แหละครับ ครับร่วมกันสร้างบ้านสวยเมืองงามนามพะเยานะครับ ครับผมให้พิงค์แพนเตอร์ประพันธ์เพลงทานสวรรค์กว๊านพะเยาอีกหน่อยคงจะเปิดนำรายการนะครับเพราะมากครับพิงค์แพนเตอร์ร้องเนรัญชราประพันธ์นะครับเพื่อเป็นเพลงคลาสสิกประจำจังหวัดพะเยาผมไม่ถึงสุดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาขอลาไปก่อนนะครับหมดเวลาหมดแล้วครับสวัสดีครับพบกันใหม่เสาร์หน้าครับ